สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ สี่โมงแล้วนะคะ เราก็ยังให้บริการลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้ามาเราก็รอได้นะคะ ดู ทีมงานเราอยู่กันครบทุกคนนะคะ ยกเว้นพี่ก๊อฟนะคะ วันนี้พี่ก๊อฟลานะคะ
ลงแล้วนะครับ
อ่ะ
อะไร
ตัวนี้นะคะจะเป็น Camry นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่า Camry สิบห้าก้าน ACV ห้าสิบ Hybrid ตัว Minor Change นะคะ ชื่อยาวมาก ตัวนี้นะคะเป็นล้อที่หายากมากๆเลยนะคะ ส่วนมากจะเจอล้อกรอบนะคะ ตัวนี้คือเอาไปสิบล้านเจอแค่สองล้าน สองล้านเท่านั้นเองนะคะ สิบห้าก้านคือหายากมากจริงๆ ตัวนี้นะคะติดอยู่กับยาง Bridgestone ค่ะ ปียี่สิบเลย ดู ยางมีตุ่มมีสีอย่างนี้เลยนะคะ สเปค สองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ รับประกันให้เหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้แน่นอนค่ะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะ ถ้าใครสนใจเป็นล้อรุ่นอื่นร้านเราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ ราคาก็แตกต่างตามลายนะคะ ตามความใหม่ความเก่านะคะ ในราคาที่แตกต่างกัน Camry ตัวนี้นะคะ สามารถเอาไปใส่กับอ่า Toyota Revo ที่เป็นห้ารู ห้ารูของ Toyota ใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบก็ขอลาไปกับล้อ Camry นะคะ ACV ห้าสิบ Hybrid ตัว Minor Change นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า Camry สิบห้าก้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบก็ขอลา สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ